โจไบเดนไม่สามารถตอบโต้ได้
ครับ
ไม่สามารถฉวยโอกาสจากความผิดพลาดของทรัมป์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องโกหกตัวเลข
ครับ
แล้วว่าเรื่องข้อมูล
อืม
ผิดก็ตาม แล้วก็ โจไบเดนไม่สามารถที่จะปฏิปต่อทางด้านความคิดด้วย
ครับ
นอกเหนือจากปฏิปต่อทางด้านความพูดนะ
อืม
ไอ้ cognitive ability หรือว่า ความสามารถในการรับรู้เนี่ย
ครับ
ต่ำมาก เดินหลงทางหลงจากเวทีนั่นนี่โน่นนะ
ครับ
คนเดโมแครต 67% เขาบอกว่าโจไบเดนควรจะ ถอนตัวออก
เออ
นายทุนของพรรคเดโมแครตก็ตัดสินใจว่าควรจะถอนตัวออกแต่ถ้าโจไบเดนไม่ถอนตัวออกจะทำยังไงต่อไป
ครับ อืม
ไอ้ตัวที่จะมาแทนเนี่ยมันก็ลำบาก จะเอากัมลาแฮร์ริสมาแล้วก็ไม่ฉลาดพอที่จะเป็นได้
ครับ
คนอื่นอย่างเช่น เกรเชน
อืม
วิทเมอร์ ผู้ว่าการรัฐ ของมิชิแกนเนี่ยก็ดูดีกว่ากล้าหาญกว่าแต่ว่า
ครับ
เธอก็ อย่างว่าดูดีกว่ากัมลาแฮร์ริสอะ
ครับ
นะ แล้วก็หรือจะเป็นแกวินนิวซัมผู้ว่าการรัฐแคลิฟอร์เนียอันนี้ก็ pro ยิวตลอดนะ จะไม่มีทางสงบสงคราม
ครับ
คนที่ดีที่สุดเนี่ยนะก็คือโรเบิร์ตเอฟเคนเนดีจูเนียร์ซึ่งเป็น อิสระ
ครับ หนึ่งครับหลายท่านอาจจะได้มีโอกาสติดตามการดีเบตระหว่างคู่ชิงประธานาธิบดีสหรัฐโจไบเดนกับโดนัลด์ทรัมป์เมื่อสุดสัปดาห์ที่แล้วนะครับแล้วก็มีปฏิกิริยาตามมาเยอะแยะเลยสุดสัปดาห์นี้นะครับเมื่อวานมีข่าวว่าทาง CBS News เนี่ยร่วมกับ YouGov ไป สำรวจความคิดเห็นของชาวอเมริกันไปเจอว่า 72% เนี่ยบอกแบบนี้สุขภาพจิตและสุขภาวะทางการรู้คิดของไบเดนไม่สมบูรณ์พอที่จะดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีซึ่งเพิ่มจากการสำรวจเมื่อ 3 สัปดาห์ก่อนหน้านี้ 7 จุด รวมไปถึงหลายๆสำนักข่าวของสหรัฐเองก็มีการออกบทวิเคราะห์ ว่าไบเดนน่าจะไม่ไหวแล้วนะครับจากการที่ในระหว่างดีเบตเองเนี่ยก็เหมือนจะหลงลืมว่าตัวเองพูดเรื่องอะไรอยู่นู่นนั่นนี่ นำมาสู่ครับ
ถ้าเรานั่งดูเองเราก็รู้ไม่ต้องมีนักวิเคราะห์อะไรหรอก
ครับ
นะเราก็เห็นว่าโจไบเดนไม่สามารถตอบโต้ได้
ครับ
ไม่สามารถฉวยโอกาสจากความผิดพลาดของทรัมป์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องโกหกตัวเลข
ครับ
แล้วว่าเรื่องข้อมูล
อืม
ผิดก็ตาม แล้วก็ โจไบเดนไม่สามารถที่จะปฏิปต่อทางด้านความคิดด้วย
ครับ
นอกเหนือจากปฏิปต่อทางด้านความพูดนะ
อืม
ไอ้ cognitive ability หรือว่า ความสามารถในการรับรู้เนี่ย
ครับ
ต่ำมาก เดินหลงทางหลงจากเวทีนั่นนี่โน่นนะ
ครับ
คนเดโมแครต 67% เขาบอกว่าโจไบเดนควรจะ ถอนตัวออก
เออ
นายทุนของพรรคเดโมแครตก็ตัดสินใจว่าควรจะถอนตัวออกแต่ถ้าโจไบเดนไม่ถอนตัวออกจะทำยังไงต่อไป
ครับ อืม
ไอ้ตัวที่จะมาแทนเนี่ยมันก็ลำบาก จะเอากัมลาแฮร์ริสมาแล้วก็ไม่ฉลาดพอที่จะเป็นได้
ครับ
คนอื่นอย่างเช่น เกรเชน
อืม
วิทเมอร์ ผู้ว่าการรัฐ ของมิชิแกนเนี่ยก็ดูดีกว่ากล้าหาญกว่า
ครับ อืม
แต่ว่า เธอก็ อย่างว่าดูดีกว่ากับแฮร์ริสอะ
ครับ
นะ แล้วก็หรือจะเป็นแกวินนิวซัมผู้ว่าการรัฐแคลิฟอร์เนีย อันนี้ก็ pro ยิวตลอดนะ จะไม่มีทางสงบสงคราม
ครับ
คนที่ดีที่สุดเนี่ยนะก็คือโรเบิร์ตเอฟเคนเนดีจูเนียร์ซึ่งเป็น อิสระ
ครับ
แต่คนอเมริกันจะไม่เลือกอิสระ เพราะว่าเกิดมาปุ๊บมึงจะเป็นเดโมแครตเป็นริพับลิกันก็แล้วแต่
อา ครับ
ต้องว่าตอนนั้นแล้วใช่ไหม
อา ครับ
สื่อมันก็เชียร์นี่ปัญหาคือว่ามีทางเลือกทางเดียวคือ ให้จิลไบเดนเนี่ยเมียเนี่ยบอกให้ผัวว่าเลิก
อืม
ตอนนี้เขาก็ไปชุมนุมไปพักร้อนกันอยู่กับลูกชายกับลูกอีกสองคน
ครับ
ช่วงสุดสัปดาห์นี่แหละก็ เป็นโอกาสดีที่จิลไบเดนจะบอกว่าผัวว่าพอเธอพอได้แล้ว เธอเป็น81ปีเธอหงำเหงือกแล้วเนี่ยนะเงอะงะพูดจาไม่เป็นภาษาคนแล้วเนี่ยลำบากแล้ว
ครับ
เธอถอนตัวเธอ
อืม
นั่นนะ คือมีคนเดียวนะที่จะให้ถอนตัวได้ แต่ว่าโจจะฟังไม่ฟัง
ครับ
เพราะว่า อย่างว่าการเป็นประธานาธิบดีสมัยเดียวเนี่ยมันถือเป็นความอัปยศ
อืม ครับ
มัน อย่างนั้นมันต้องสองเทอมสองเทอมใช่ไหม ฉะนั้นเนี่ยการเป็นสมัยเดียวมันก็เท่าว่า มันสภาพ แต่มันช่วยไม่ได้เพราะว่า81 ปีนี่
ครับ
ทรัมป์ก็ไม่ใช่ว่าจะคมคายเหมือน
อาใช่ครับใช่ครับ
ก่อนนะ ผ่านไป3 ปี4 3 ปีกว่าเนี่ยก็78 ปีมันก็ เกิดความล่าช้า ความคิดความอ่าน
ครับ
ความคมเฉียบคม
อืม
การตอบโต้ รวดเร็ว มันก็ไม่เหมือนก่อน
ครับ
แล้วยิ่งมีคดีคาอีก34คดีที่รอการตัดสินโทษโดยตุลาการเนี่ยนะ
ครับ
ถ้าเกิดตัดสินแล้วอยู่ในคุกแล้วเนี่ย เวลาอุทธรณ์ก็อยู่ในคุกด้วยเนี่ย ถ้าประกันตัวไม่ได้
ครับ
ก็จะทำยังไง
อืม
คนอเมริกันนี่ ต้องบอกอยู่ในสภาพที่ จะเอาผีเน่าหรือโลงผุ
ก็คล้ายๆที่เราคุยต้นรายการนะพี่ไม่รู้จะเลือกใครจริงๆ
ใช่ใช่ ไม่จะเลือกใครเพราะว่าคือเดโมแครตเองก็บอกว่า ทำยังไงมันคือระบบเขาเป็นอย่างงี้มีสองพรรคอย่างเงี้ยทำไง
ครับครับ
อิสระไม่เคยได้เลย
ครับ
สมัยก่อนนี่ รอสเปโรมหาเศรษฐีพันล้านลงอิสระก็ไม่เคยได้เลย
อืม
ไม่กี่เปอร์เซ็นต์พอคนไปเลือก
ครับ อืม
คุณเกิดมาต้องเป็นเดโมแครตหรือจะเป็น ริพับลิกันไม่มีทางเลือกอื่นแล้ว
ครับ
ยังไม่คุณจะไม่สนใจการเมืองเลยก็อีกแบบหนึ่ง
ครับ
แต่ครั้งนี้เป็นปัญหาของการเมืองอเมริกันโดยตรง
ครับ
ซึ่งแน่นอนว่าไม่ใช่ระบบที่ดีที่สุด
อา ครับ ครับ
เพราะเห็นแล้วว่ามันมีแค่สองพรรค
อา
ไม่เลือกผีก็ต้องผีถามถึงป่าช้าอย่างโจไบเดนนะผีหาถึงป่าช้าแล้วคุณจะทำไงดี
ครับ ครับครับ
หาตัวเลือกมาใหม่เอาได้ไหม
ครับ
นะ
ครับ
จะเอาฮิลลารีคลินตันมาลงได้ไหม ก็ว่ากันต่อไปเราดูเขาไปหาทางออกยังไงแต่สุดท้าย
ครับ
ถ้าจิวบอกว่าผัวกูไม่ไหวแล้วเนี่ยนะบอกว่า
ครับ
เลิกเลิกเลิกแล้วลูกก็บอกเลิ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 กก็จำเป็นต้องยอมรับสภาพครับ
ครับพี่สุนันท์ครับสั้นๆนิดเดียวกับเศรษฐกิจไทยถ้าเปลี่ยนประธานาธิบดีสหรัฐเปลี่ยนเป็นโดนัลด์ทรัมป์เองน่าจะดีกว่าไหมพี่กับเศรษฐกิจบ้านเรา หลายคนพูดแบบนั้น
โอ้ผม มันไกลไปนะผมว่ามันไกลไป
ครับ ครับครับ
อืม
อ๋อ
เราคิดว่ามันไม่ มันไกลอ่ะ
ครับครับ
มันจะนโยบายอะไรจะเปลี่ยนบ้าง
อืม
เราจะได้รับอานิสงส์อะไรบ้างอ่ะ
ครับ
มองไม่เห็นเลย
คือสหรัฐก็ไม่ใช่ตลาดใหญ่ของไทยต่อไปแล้วไงจีนเป็นตลาดใหญ่แล้วเราก็เข้าบริกด้วยไง
อ๋อ ครับ ครับใช่ใช่ใช่
แล้วก็เรามาค้าขายกันในกลุ่มอาเซียนโดยใช้เงินตราของอาเซียนเนี่ยที่ทำตอนนี้
ครับ อืม
แล้วเงินตราสกุลบริกด้วยเนี่ยตลาดต่างๆมันอยู่ในบริกหมดอเมริกาไม่มีความหมายก็เลยจะเจ๊งอยู่แล้วเนี่ย
ครับ
คนอเมริกาก็ไม่ต่างคนไทยเงินไม่มีหนี้เยอะ
อืมอืม
นะ ยุโรปก็เหมือนกันเงินไม่มีหนี้เยอะ
ครับ
ต้องจ่ายค่าพลังงานแพงอีกและอนาคตก็พลังงานก็ไม่มีความแน่นอนเพราะว่า
ครับ ครับ
ประเทศที่สมาชิกกลุ่มบริกเนี่ย ก็อยู่ใน ผู้ขายรายใหญ่ของพลังงานว่าจะเป็น
โอเปก ครับ
เวเนซุเอลา อาบูดาบี
ครับ
ซาอุรัสเซียพวกนี้น้ำมันเยอะนั้นน่ะใช่ไหม
อืม ครับ เพราะฉะนั้นพวกเราก็รักษาตัวรอดเป็นยอดดีกันต่อไป
เราก็ดูแลตัวเองให้ดีกันแล้วกันอย่าไปเที่ยวเผลอเที่ยวถ้าไม่มีเงินเยอะอย่าไปเที่ยวซื้อเงินผ่อนเงินไปทั่วเมืองเที่ยวเมืองนอกนะ
ครับ ครับครับ
ทัวร์ก่อนผ่อนทีหลังอย่าไปทำนะ
ครับ
นี่มันไม่ปราณีใครครับ
เพราะโลกแห่งข่าวสารไม่หยุดนิ่ง คุณจะไม่ตกข่าว เมื่อคุณเชื่อมต่อเรา News1 ทาง Facebook กดไลค์กดแชร์เพจ News1 ทาง YouTube กด Subscribe หรือกดกระดิ่งแจ้งเตือนทาง Channel News1 เพียงเท่านี้คุณจะไม่พลาดทุกข่าวสารสำคัญ